วันนี้ ผมจะมานำเสนอวิธีการประกอบแหวนลูกสูบ เช่นเวลาเรา คว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนใหม่ เราจะต้องประกอบแหวนลูกสูบ เราจะมาดูกันนะครับว่า เวลาประกอบแหวนลูกสูบก็มีวิธีการประกอบกันยังไงครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีประกอบแหวนลูกสูบนะครับ นี่ครับ ID ข้างบนนะครับ ID ปากแหวน ปากแหวนนะครับ อย่าให้ตรงกับสลักครับ นี่ครับตำแหน่งปากแหวน นี่นะครับอย่าให้ตรงสลัก แหวนมีทั้งหมด5ตัว แหวนตัวล่างครับแหวนลาน นี่ครับตัวแรก มีตัวบางครับตัวบางเฉียบเลย อีก2ตัว ใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวปากไว้จัดหลัง ตัวบาง ตัวบางนะครับ ใส่ฝั่งบนตัวหนึ่งฝั่งล่างตัวหนึ่งใส่แหวนลานไปก่อน นี่ครับแหวนลาน ตัวกลางแหวนลานนะครับ เนี่ยตัวกลางแหวนลาน แล้วตัวบาง2ตัวเลยล่างกับบนนี่ใส่ล่างไปแล้วครับนี่ตัวนึง จะใส่บนไปตัวหนึ่ง นี่นะครับ3ตัวแล้วเหลืออีก2ตัวนี้ลบเหลี่ยมครับเนี่ยตัวนี้ลบเหลี่ยมมา ตัวนี้คมสองหน้าเลย เนี่ยคมสองหน้าเลยตัวนี้ อยู่ล่าง ตัวหนังสือ เห็นไหมครับไซส์มัน ขึ้นฝั่งขึ้นนะครับใส่นี้ ขึ้นนะครับตัวล่างไม่ใช่ตัวบนนะครับตัวล่างตัวกลางตัวล่างก็ใส่ไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวลบเหลี่ยมนะครับตัวเงาเนี่ย นี่อยู่บนสุด เห็นตัวหนังสือไหมครับ ฝั่งนี้ดู ไม่มีนะครับ ด้านลบเหลี่ยมขึ้นบนนะครับเนี่ยครับ ด้านนี้คม ด้านนี้คม ถ้าด้านนี้มีตัวหนังสือก็ตัวหนังสือขึ้นด้านบนนะครับ แต่อันไหนไม่มีก็คือเอาด้านที่ลบเหลี่ยมขึ้นบนนะครับ แต่ปากแหวนนะครับ นี่นะครับ อย่าให้ตรงสลักนี่สลักนะครับอย่าให้ตรงสลัก อย่าให้ตรงสลัก แต่ปากแหวนนะครับนี่ครับ นี่ครับ จากตัวล่างขึ้นมาครับตัวล่างสุดเลย นี่ครับตัวล่างสุดที่นี่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่สองขึ้นมาหน่อยนึง นี่นะครับ ล็อกตัวล่างไว้นะครับอย่าให้หมุนนะครับ นี่นะครับปากแหวน นี่นะครับ ตัวต่อมา นี่ครับปากแหวนตัวกลาง เดี๋ยวตัวบนสุดนะครับ นี่นะครับ ปากแหวนตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่กระจัดปากแหวนครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ครับ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอ การประกอบแหวนลูกสูบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้าผมมีคลิปดีๆอะไรจะมานำเสนออีกโปรดติดตามช่องณรงค์พลมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ